จะมาสอนวิธีการโหลด สี่สามเก้าเก้า
เออหมวยโหลดตรงไหนยังโหลดตรงไหนโหลดตรงไหนโหลดตรงไหน
แบบไม่ง่ายนะฮะ ซึ่งมันง่ายเท่าเม็ดหลุดตูดเลยทีเดียวนะ วิธีการแรกนะฮะ เข้าไปใน Google นะ Google นะ Google ถ้าเก๋ๆเก๋ๆคักเก่งในฮะโคตรง่ายฮะ เด็กๆเขายังทำเป็นนะ
ฟังครับเป็นภาษา
ฮะ กดเข้าไปก็เขียนสี่สามเก้าเก้านะฮะ โคตรเด็กปัญญาอ่อนนะแล้วก็เก้านะ
เขียนข้างหลัง
พอกดเสร็จนะฮะ ก็กดเอาไปอันแรกนะฮะ อันแรกนะ พอกดเข้าไปอันแรกนะก็รอมันโหลดฮะ มันชักช้าเออหรือห่วยแตก
เขียนอันแรกมันถึงจะ
ไม่ได้เรื่อง
อันนี้
แล้วก็กดโหลดฮะ แล้วคุณก็กดตกลง
พอดีเขาอยากมีเรื่องให้ก็ช่วยด้วย
พอกดโหลดเสร็จปั๊บก็กดเข้าไปฮะ มันจะขึ้นมาว่ายาลาไนฮะ
เอ้าทำไมมันไม่โหลดให้อะมึง อันนี้
แล้วคุณก็กดถัดไปนะจนกูก็กดติดตั้งมันเลยฮะ แค่นี้คุณก็จะได้สี่สามเก้าเก้ามาครอบครองในรูตุแล้ว
อืม
สวัสดี